สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดมื้อที่สองพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ไปรุ่นพี่น้อง ป่าหาเห็ดก็ประมาณนี้ละพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง นั่นอีกดอกหนึง เห็นบ่ ไม่ต้อง เห็ดหลังเขียวพี่น้อง
โอ้นี่ได้ดอกหนึ่ง
เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดหลังเขียว มากันสองคนพี่น้องมือนี้ อีกดอกหนึง อีกแล้วดอกนึง เอา ได้อยู่พี่น้องมันยังแข็งอยู่ เก็บเอาเลยพวกนี้ก็เอามีที่ตู้บาน
อืม
เห็นสองดอกสามดอก เห็นอีกแล้วเห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เหลือกเอา เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เห็นอีกแล้ว
นี่มันจุ่มมันบ่นี่
อืม เห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เก็บ
อืมจูมมัน จูมมันเหีย
อืม เก็บเก็บ
เห็นบ่ล่ะท่านสาวพี่แม่ตกจู้มันไหม ดอกจู้มันสิเอาเลยเลย
เห็นอีกแล้วจุ่มหนึ่งพี่น้อง
แม่นบ่
เออเดี๋ยว ก่อนเก็บดอกนี้ก่อน
ตัวนี้ก็เอามือจิ้มเอา
เออเดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนพี่ดอกเห็ด เห็ดอีกแล้วพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง
ยิดเต็มผาบอก
<laughs> หาหยุ่มไปซะแล้ว หยารีแพ้พี่น้อง ติดเสือติดผา ดอกงามเนาะ ดอกงามงาม เก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องมาเด้อเก็บเห็ดพี่น้อง
เออดอกจุ่มๆเสียงแค่นี้
ได้บ่ได้ก็ลุ้นน้ำกันพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกงามงาม เห็นอีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้ว ดอกหนึ่งจ้า
สามดอก
พูนผู้หนึ่งพี่น้อง หาอยู่ห่างๆกันพุ่นละ
สี่ดอกอยู่นี่มา
โอ้ มองเดียวสามสี่ดอกเลยบ่
เต็มกำมือเนี่ย
โอ้ดอกงามเถอะ เห็นอีกแล้วพี่น้องมีแต่จู้มันบาด มันตะไคร้มันพี่น้อง
นี่ดอกนึง
อืม
โอ้ยฝุ่นดอกบักไง ฝุ่นเห็นแล้วบ่แต่ไตไม้ฝุ่น
โอ้อยู่ใส่ใหม่ใส่ค้อนพี่พี่น้อง
โอ้ยหอย
หมุนปลาเก็บปะนั่น
หูเอียงวะคือแปลก
จักดี ดอกนึง นี่ดอกหนึ่งพี่น้องอยู่ในป่าหกหก เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็ดข้าวแป้ง ออก ออกแล้ว
คอมเมนต์มาก
เห็ดหลังเขียวพี่น้อง เห็ดหลังเขียวพี่น้อง เห็นอีกแล้วหลังเขียวพี่น้องเห็ดหลังเขียว บรรยากาศของป่าหาเห็ดกับประมาณนี้ละพี่น้อง เห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดนาแล เห็ดนาแลพี่น้อง
มามึงตัวนี้
เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
ดินยังสูง
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วจ้า ได้อีกแล้วดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ก่อนพี่น้องเห็ดหลังเขียวพี่น้อง พี่อีกดอกหนึ่ง บ่ได้ตัดขาให้พี่น้องเบิ่ง มีดเอามาอยู่พี่น้อง นาน เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยมีแต่หมด ไปอีกแล้ว
นี่ดอกงามๆ ดอกน้อยๆ
มีดก็เอามาอยู่ดอกพี่น้อง มาหาบ่ได้ตัดขา
ดอกงาม
เถาก็มี
โอ้พี่พี่แม่แม่
เถาเอาบ่ได้พี่น้อง
แม่
อืม
นี่ดอกงาม
เออเออ
โอ้ โอ้แข็งแข็งแข็งจน
เก็บเห็ด เห็ดก็มีแต่เห็ดเถาพี่น้องเอ้ย คนน่ะเอาบ่ได้หรอกพี่น้อง อีกดอกหนึงพี่
อืม
เห็ดกับกระเทินเถาไปแล้วล่ะพี่น้องพี่ หญ้าคักๆหญ้า เอามาใส่ตาโลด
ดอกสูงโอ้ยหัก
หักบ่
ดอกหนึ่ง เข่าตุน
เป็นเหงาเป็นเหงาเลยพี่น้อง โอ้ย เห็ดก็เห็ดเถา
อันนี้ปี
เห็ดก็เห็ดเถาพี่น้อง นั่น ได้ป้าก็ ว่าบ่เป็นละพี่น้อง ทายเองเก็บเอง เห็นแล้วสองดอก งามแห่งพี่น้อง เห็นอีกแล้วดอกนึง หายก็ดอกใหม่พี่น้อง เฮ็ดยังหายก็ดอกใหม่ โอ้ยงามแท้เนาะ เห็ดงามงามพี่น้องพูด ดอกบักใหญ่เปิงเคือง เอาเก็บ
แน่ หัก
แต่อีกแล้วดอกหนึง
แม่งอันหาเนี่ยมึงมาตอมกูดีเดี๋ยวมึง
เห็ดโก กำลังจุ่มๆพี่น้อง ตัวนี้เอาบ่ได้ดอกตัวนี้เอาได้ดอกเดียวนี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ โอ้
หักไปหนึ่งดอก เห็นดอกเดียวที่เราดอกเดียว
<laughs>
เรือตาเขาบ่
พาพี่น้องมาเที่ยวป่า ได้บ่ได้ก็มาพี่น้องพามาเที่ยวป่า เห็ดคาน ดอกบักใหญ่เปิงเคืองพุ่นพี่น้อง งามหนึ่ง โอ้ยดอกเห็ดพี่น้อง เก็บเก็บเก็บพี่น้องเก็บ สองดอกคนนั้น งามแห้งพี่น้องงามแห้งอีหลี อิหยังดินอิหยังแปลกๆไข่จุ่มมา น่ะ อีกดอกหนึงพี่น้อง เอาเก็บ เก็บเก็บเก็บ
มันเปียกมันเปียก
งามแห้งพี่น้อง
อืม
โอ้ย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 งามแห้งเอาเก็บ
บ่มีจังได
เฮ็ดก็ได้พอแกงอยู่พี่น้อง ได้เครื่องปลาอยู่พี่น้อง เฮ็ดก็ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง จิเมื่อละพี่น้องกลับบ้านละบาด ได้ซ้ำนี่ละ จบคลิปซ้ำนี่ละเนาะพี่น้อง กลับบ้านแล้วพี่น้อง ฝากติดตามน้ำในเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ